พบกับ Amazfit Bip สาม Smartwatch สุดคุ้มฟังก์ชันครบกันน้ำ ห้าสิบ เมตร แบตอึด สอง สัปดาห์ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท มันนิ่มแล้วก็ใส่สบายนะ จะเป็นสายลู่สายยิมหรือว่าสาย outdoor นะคะ ก็คือมีหมด ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ช่องระดารีวิวด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยใครๆก็ต้องมีสมาร์ทวอทช์กันแล้วใช่ไหมแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะเอามาใช้แค่สำหรับออกกำลังกาย แต่ก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราด้วย วันนี้นะคะมิล่าเลยจะมาแนะนำสมาร์ทวอทช์สุดคุ้มค่ะ นั่นก็คือ Amazfit Bip สาม นั่นเองค่ะ ราคาเนี่ยแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท บอกเลยนะคะว่าฟีเจอร์เนี่ยคุ้มเกินราคาแน่นอน แต่ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันก่อนเลย ดึงออกมาเลยค่ะ กล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นคู่มือนะคะ อีกฝั่งนึงเนี่ยเขาก็จะมีสายชาร์จมาให้นั่นเองแบบนี้เลย ส่วนนาฬิกาอยู่ในข้อมือมิล่าแล้วค่ะ มาดูที่ body กันก่อนเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ หนักแค่ สามสิบสาม กรัม แล้วก็หน้าจอเนี่ยเป็นจอสีนะคะ ขนาด หนึ่งจุดหกเก้า นิ้วก็ถือว่าใหญ่เต็มตานะ ตัวเรือนเนี่ยมีความบางไม่นูนเกินไปเวลาใส่ค่ะ และวัสดุเนี่ยเขาเป็นอลูมิเนียมแบบ unibody นะ ก็คือดูสวยงาม ตรงเม็ดมะยมก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันค่ะ โดยรวมเนี่ยมิล่ารู้สึกว่าเขาดูสวยงามเลยนะ แล้วก็ใส่ได้หลายโอกาสนะ จะไปเที่ยวไปโรงเรียน หรือว่าจะแบบใส่ไปออกกำลังกายก็ได้เหมือนกัน บอกเลยนะว่าสายรุ่นนี้เนี่ยมันนิ่มแล้วก็ใส่สบายนะคะ แต่เวลาใส่เนี่ยก็ยังรู้สึกกระชับอยู่นะ และอีกจุดเด่นนะคะที่ใส่เข้ามาเหมือนสมาร์ทวอทช์รุ่นแพงๆเลยเนี่ยคือเจ้าตัว Amazfit Bip สาม เนี่ยกันน้ำได้ระดับ ห้า ATM เลย ถามว่าลึกขนาดไหนก็คือใส่ว่ายน้ำอาบน้ำได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะเขารองรับโหมดกีฬาเนี่ยมากกว่า หกสิบ แบบเลย จะเป็นสายลู่สายยิมหรือว่าสาย outdoor นะคะ ก็คือมีโหมด แต่ที่มิล่าชอบมากเลยเนี่ยเขามีโหมดเต้นมาให้ด้วย นี่เป็นสายแบบว่าเล่น just dance ค่ะ ก็คือใส่เต้นได้เลย ในส่วนของการวัดค่าต่างๆ เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาก็ให้มาไม่น้อยกว่า smartwatch รุ่นใหญ่ๆในตลาดเลย อย่างแรกนะคะก็คือวัดอัตราความเครียดค่ะ ก็วัดจากค่า เอช อาร์ วี ค่ะ หรือว่าความแปรปรวนของอัตราการเต้นของหัวใจ และถ้ารู้ว่าเครียดแล้วอ่ะแล้วยังไงต่อ ก็ตัว Amazfit Bip สาม เนี่ยเขามีโปรแกรมฝึกลมหายใจของเราค่ะ อันนี้นะคะจะช่วยให้เราเนี่ยคลายความเครียดได้ อย่างที่สองนะคะก็คือวัดค่า SpO ทู หรือว่าออกซิเจนในเลือดค่ะ จะทำให้รู้ว่าปอดของเราเนี่ยได้รับออกซิเจนเพียงพอหรือเปล่า หรือว่ามีเชื้อโควิด สิบเก้า ลงปอดไหมอันนี้เนี่ยก็ถือว่าดีมากเลยค่ะ อย่างที่สามนะคะก็คือวัดการนอนหลับค่ะทำให้รู้ว่าเราหลับลึกหลับตื้นมากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่แค่นอนตอนกลางคืนนะคะ แค่แนบ ยี่สิบ นาทีนิดหน่อยเนี่ยตัวนาฬิกาเขาก็ติดตามให้เราได้นะ ซึ่งการนอนหลับนะคะก็มีผลต่อสุขภาพจิตของเราด้วยนะ หรือว่าเราเอาข้อมูลการนอนของเราเนี่ยไปปรึกษากับจิตแพทย์ก็ได้ค่ะ อย่างที่สี่นะคะ เอาใจสาวๆเลยนั่นก็คือการวัดรอบเดือนนั่นเองค่ะทำให้เรารู้ว่ารอบเดือนของแต่ละเดือนเนี่ยห่างกันแค่ไหนเช็คความผิดปกติของฮอร์โมนในร่างกาย และก็อีกอย่างหนึ่งเลยเหมาะมากสำหรับคนที่วางแผนอยากจะมีบุตรจะได้เช็ควันตกไข่อะไรได้ค่ะ อย่างที่ ห้า นะคะก็คือ heart rate นั่นเองเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเรื่องของการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ อันนี้เนี่ยวัดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ จะใส่นอนหลับแล้วก็เช็คว่า heart rate ของเราเวลานอนหลับพักผ่อนเนี่ยมันประมาณไหนก็คือดูได้หมดเลยค่ะ และที่มิล่าพูดมาทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็เป็นภาพรวมสุขภาพของเราใช่ไหมโดยตัว Amazfit Bip สาม เนี่ยเขาก็จะเอาค่าทั้งหมดที่พูดเนี่ยแหละเอามาเป็นค่าพายแล้วก็ออกมาเป็นสกอร์ตั้งแต่ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถประเมินสุขภาพของเราคร่าวๆได้ค่ะ ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ smartwatch ราคาแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าวัดข้อมูลสุขภาพของเราออกมาได้เยอะขนาดนี้ ส่วนในเรื่องของแอปพลิเคชันนะคะ อันนี้เลยมิล่าเนี่ยเพิ่งเชื่อมต่อไปค่าเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยขึ้นมานะ การนอนหลับแล้วก็ heart rate ค่ะ มีบอกด้วยนะว่าเราเนี่ยกำลัง relax อยู่หรือเปล่านะคะ ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ค่ะ แล้วก็มีค่าพายออกมาเป็นกอตรงนี้เลย ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น shortcut ต่างๆเลยนะคะ วิ่งเดิน ขี่จักรยาน เราสามารถปรับได้ตามที่เราชอบค่ะ ต่อมานะคะเป็นการตั้งค่านาฬิกาค่ะ ก็กดที่มุมข้างบนนี้อ่ามันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถแบบว่าปรับได้เลยว่าจะให้แบบแจ้งเตือนแอปไหน หรือว่าจะเป็นตั้งหน้าจอก็ได้นะคะ เป็นแบบที่เราชอบนะอ่าก็กดเข้าไปที่ Watch Face นะคะ แล้วก็อู้มีเยอะเลยก็คือเราเลือกได้เลยเนี่ยแล้วก็ซิงค์เลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนแล้วค่ะ นี่ ก็คือเอาแบบที่เราชอบได้เลยนะ ก็ลองไปดูได้ แล้วเขาก็มี Find Watch ด้วยนะคะ เวลากดเนี่ยมันจะสั่นนะ กึกกึกกึกเลยอะหรือว่าจะ Find My Phone ก็ได้นะคะ ก็คือไปกดในตัว Watch ค่ะ ตัว Amazfit Bip สาม นะคะ ที่ต่างกับรุ่น Bip U Pro เนี่ยก็คือไม่มี Alexa built-in ไม่มีเซ็นเซอร์ gyroscope นะคะทำให้ใช้โหมด Swimming Pool ไม่ได้ ส่วนสิ่งที่ Amazfit Bip สาม เหนือกว่าตัวรุ่นพี่นะคะ ก็คือตัวเครื่องเนี่ยเขาบางกว่ารุ่น Amazfit Bip สาม เนี่ยเขาจะอยู่ที่ เก้าจุดหกห้า มิลค่ะ แต่ตัว Bip U Pro เนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ มิล หน้าจอใหญ่กว่าตัว Amazfit Bip สาม นะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า นิ้ว ส่วนตัว Bip U Pro เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สาม นิ้วค่ะแต่ที่แน่ๆนะคะ ราคาเนี่ยถูกกว่าแน่นอน ยิ่งถ้าใครไม่ได้ใช้ฟีเจอร์เหล่านี้นะคะ ตัว Amazfit Bip สาม เนี่ยก็ถือว่าเพียงพอแล้ว เพราะการใช้งานโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์มากแล้วค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ จุดที่มิล่าชอบมากๆเลยนะ ก็คือแบตเนี่ยเขาอึดจริง ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยก็คือชาร์จไปแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็คืออึดจนลืมชาร์จเลย และสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้ออกกำลังกายหลักๆเนี่ยก็สามารถติดตามสุขภาพได้นะ ส่วนข้อสังเกตนะคะ หน้าจอเนี่ยแอบไม่สู้แสงแดดจัดๆนะ ออกไปข้างนอกเนี่ยก็คือมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ส่วนขอบจอด้านล่างเนี่ยรู้สึกว่าแอบหนาไปนิดนึงค่ะ แต่ก็ยังใช้งานได้โอเคอยู่ ส่วนตอนมิล่าไปวัดความเครียดค่ะทุกคน คือตอนนั้นเนี่ยก็แอบรู้สึกว่าตัวเองเครียดๆนะ แต่มันยังขึ้นว่า relax อยู่ก็เลยแบบ เอ๊ะ ฉันเครียดหรือว่าฉัน relax กันแน่ก็คือแบบงงเหมือนกัน Amazfit Bip สาม เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่ง พันสองร้อยเก้าสิบ บาท มี สาม สีค่ะ คือสีดำ สีชมพู แล้วก็สีฟ้า สามารถไปซื้อได้ที่ทาง Shopee และก็ Lazada ค่ะ ใครที่อยากได้ตัว Amazfit Bip สาม เนี่ย คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ หรือว่าใครมีไว้ครอบครองแล้วเนี่ย มาแชร์บอกเพื่อนๆกันได้นะคะ หรืออยากเห็นมิล่าไปรีวิวอะไรอีกเนี่ย ก็บอกกันมาได้เลย เพราะว่าลองให้ดูอยากรู้ถามมาและดารีวิว เดี๋ยววันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย